สวัสดีครับ ผมเซนและวันนี้เราอยู่กันที่สีคิ้ว สีคิ้วเป็นอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ที่มีแหล่งอารยธรรมโบราณที่สมควรแก่การศึกษา ไม่ว่าจะเป็นตำนานพ่อพญาสีเขี้ยว ภาพเขียนโบราณ 4,000 ปี หรือจะเป็นที่นี่แหล่งรวมวัฒนธรรมไทยยวน ที่มีอายุยาวนานมามากกว่า 200 ปี ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกลุ่มชาติพันธุ์ยวนในอำเภอสีคิ้วกันครับ
ที่นี่ก็คือศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมไทยยวนนะคะหรือบ้านยวนนครจันทึกอำเภอสีคิ้วค่ะ นี่เรามาอยู่ที่นี่เราเอาอะไรมาบ้างหนึ่งเอาภาษามาภาษาพูดที่เป็นภาษายวนหรือที่เป็นภาษาทางเหนือหรือคล้ายๆกับล้านนานั่นแหละนะคะเราก็ยังใช้คำพูดนี้อยู่แต่เพียงแต่ว่าไม่มีตัวหนังสือเขียน ไม่ได้ใช้ภาษาเขียนแล้ว นะเพราะยังใช้ภาษาพูด
นอกจากภาษาที่สืบทอดกันมา ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ตกทอดมายังรุ่นลูกรุ่นหลานให้ได้สานต่อ นั่นก็คือผ้าซิ่นยวน ผ้าทอมือที่ใช้ความประณีตในการทำเป็นอย่างมาก เช่นผ้าที่อาจารย์กำลังห่มอยู่นี้นะครับ เป็นผ้าห่มเสื่อ ใช้ลายซุ้มประตูอันเป็นเอกลักษณ์ โดยผ้าห่มเสื่อจะใช้ด้ายดิบในการทอ วิธีสังเกตว่าอันไหนคือผ้าห่มเสื่อ ก็ดูได้จากลายไม้ใหญ่ มักนิยมใช้ในผ้าเสื่อครับ ไม้เล็กก็จะนิยมใช้ในผ้ามุก โดยลายต่างๆ ก็จะใช้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งรอบตัวที่เจอในการถักทอมาเป็นลายนั่นเอง
เทียนเข้ามาในบ้าน
โอ้อาจารย์ครับด้านในนี่เหมือนอยู่คนละมิติกับด้านนอกเลยฮะด้านนอกร้อนมากเข้ามาด้านในเย็นมากเลยครับอาจารย์
ใช่ใช่ เป็นอย่างนี้คิดว่าจะร้อนไม่ร้อนเนาะเพราะว่าเป็น
ครับตอนแรกผมนึกว่าบ้านไม้จะร้อน
ใช่เป็นเอกลักษณ์ค่ะแอร์รอบบ้านเลย
แอบติดแอร์ไว้ไหมฮะ โอ้
แอร์ตรงนี้แอร์ตรงใต้หลังคามันมีช่องลม
ครับ
ระบายอากาศนะคะค่ะอันนี้ก็คือในเฮียน
ครับ
ที่บอกเป็นห้องนอน
อืม
ในเฮียนนี่คือห้องนอนนะคะเขาจะมีห้องเดียวไว้ลูกสาวนอน
ครับ
นะอันนี้ชาวไทยยวนเรียกว่าสุดนะคะ
ครับ
ตัวมุ้งเนี่ยมุ้งเขาเรียกว่าสุด นะแล้วที่นอนเนี่ยผ้าปูที่นอนนี่ก็ผ้าหลบ
อืม
นะไอ้สลีข้างในเนี้ยที่นอนเนี่ยเรียกว่าสลีที่ยัดนุ่นนะคะ
อ๋อ
ค่ะเขาจะเย็บเป็นลูกๆหมอนก็จะเป็นแบบนั้นเรียกว่าหมอนหก หมอนหกก็คือมีตัวเล็กๆอยู่ข้างใน3-6 ก้อนอยากให้ดูผ้าซิ่นยวนโบราณเนาะ นะคะที่ว่าจะมีเอวแดง เอวแดงตรงนี้
อ๋อ ครับ
เย็บด้วยตะเข็บเนี่ยค่ะ ตะเข็บฝีมือสวยงามเลยนะคะละเอียดมากเย็บมือนี่ แล้วก็ใส่ผ้าขาว ผ้าขาวตรงเนี้ย ก็ให้รู้ว่ากันคุณไสย
อืม
คุณไสยคือเวลาเขาออกไปทำงานนอกบ้านเนาะ
ครับ
สิ่งชั่วร้ายไม่ดีอ่ะบางทีจะเข้ามาในคนที่จิตใจอ่อนแอ ดังนั้นเขาจะใส่ผ้าขาวเอาไว้ กันของชั่วร้ายเข้าตัว ที่รู้ก็เพราะว่าคุณตาท่านหนึ่งเสียแล้วเผาไม่ไหม้ เผาไม่ไหม้เขาบอกว่าก็มีคนแนะนำบอกว่าไปเอาผ้าซิ่นมาสิเอาผ้าซิ่นใส่เพราะว่าคุณใส่ในคุณตาคนนั้นก็ออกไป ก็คือเป็นว่าเผาศพไหม้เลย
ท่านผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยเราก็ได้มาศึกษานะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยยวนนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยก็เป็นคนสีคิ้วแท้ๆเลยนะฮะแต่ก็ไม่ได้มาศึกษาเรื่องราวอะไรที่มันชัดเจนลงลึกอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ในเมื่อว่าสถานที่แห่งนี้นะครับได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้พวกเรามาศึกษาเรียนรู้นะครับผมก็อดใจไม่ได้นะครับที่จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมาศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการสืบสานและต่อยอดวัฒนธรรมพื้นเมืองของเราสืบไปครับผม